เนี่ยที่พี่ที่ชอบตรงนี้มันก็คือหล่อมาก
สวัสดีค่ะ
ไปละ อะไร
ไม่มีนะคะ คือ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องผีกันนะฮะ
แต่วันนี้พี่โบไม่อยู่
คุณโบไม่อยู่แกนะคะเขาไป
พี่ เซเว่
ไหนไม่รู้หรือว่าไปเซเว่นนะคะ
นดูเซเว่ น เอาละพี่ต้องการผมสีเหลืองอ่ะไม่เอาดีกว่า เอาผมสีแดงนี่แหละเอาผมสีฟ้านั่นแหละเออเออเอาผมสีฟ้า เออเอาสีฟ้า
คือวันเนี้ยเราจะมาเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับเรานะคะก่อนที่ตอนนั้นน่ะกำลังกินข้าว แล้วถ้ากินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วเราเอาจานไปเก็บใช่ปะ
ป่ะ เออเออใช่ฮาร่ามานั่งทำเล็บก่อน
คือเราได้เสียงคนวิ่งไปตรงหลังบ้านข้างๆอันที่จริงเราไม่อยากไปหรอกนะ
อืม เออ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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือแบบ เรากลัวอะไรแล้วตรงนั้นน่ะเคยก็คือแบบแถวโรงแรมอ่ะ
มาเร็ว อะไรคือโรงแรมพี่
แบบแถว แถวระเบียงอ่ะแล้วมันคือมีคนเช่ามาก่อนอ่ะ แล้วเขาอ่ะอพยพหนีเพราะว่าอาจจะมี เขาอ่ะกลัวผีหรือเปล่า
อ่ะฮาร่านั่งสิเอาสิ
แล้ว
ญาติพี่ไปเลยฮาร่าเห็นไหม
อินอินอิน
ทีเนี้ย
ฮาร่าไปอีก
ได้ยินเสียงคนวิ่งไป กำลังเร่งรีบ
ไปดิ ไปดิ
เพื่อให้
นี่ไงได้แล้ว
ใส่ถุงขยะให้เร็วๆแล้วต้องรีบไปดูว่าใครวิ่งไปเผื่ออาจเขาอาจจะเสียหรือว่ามีรถโดนรถชนหรือเปล่าแล้วเราก็เป็นห่วงว่าอาจจะมีคนรถชน
อ้าย
แบบ เสียชีวิตอ่าแค่นั้นก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้ว กันเนาะ บ๊ายบาย